อยากพออยากชม คนเคยมาก็ลงบนเวทีคนเคยมาก็ลงบนเวทีเป็นอย่างวันนี้ก็ซ้ออายสมมาเหมือนกับว่าลงทางกันนั่งอย่ามาเป็นผู้บนโกรธกันซ้ออายสาวในบ้านเขาถึงกันนอปีสาวในบ้านเขาถึงกันนอปีต้องปีก็ซ้ออายบ่ดังเดี๋ยวมาตั้งใจเพื่อเห็นหักอยากมาเป็นกันเป็นโกรธกันซ้ออาย ปักใจละอ่อนอี อ่อนละอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีปักใจลายหาวแท้พี่ ปักใจลายหาวแท้พี่จังเป็นอายสีหวานเฮ็ดแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงอ่อนและเสียงเจ้าอยากเลี้ยงละเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคุณสีมาเป็นเคยพอ เอาคุณสีมาเป็นเคยพอมาไว้ละอ่อนอ้อละพี่ซอก็มีนอนเสียงสะอ้อนยามฟ้อนวันนางเสียงสะอ้อนยามฟ้อนวันนางมาเป็นปัญหาปัญญังไอายบ่สีตอนเป็นพี่สีทรงตามลงตอนเป็นพี่สีทรงตามลงส่งหัวใจก็ยอมเป็นซอเป็นสี ทรง ซอ นอสี งานพาไหมที่เมืองขอนแก่นและเสียงแคนของยังจำได้เสมอดอกรักโอทองพาไหมกับไม้อำเภอ อำเภออายยังพาน้องไปชมดู งานพาไหมที่ปลายธันวา อินนาฬิกาแต่แค่นี้น้องเดือนรู้ อินทผลัมต้องรักนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำอยู่ในงานอายพา ชม สวัสดีน้อง อกลงแล้วผู้เกี่ยวงานไหมทำใจแล้วผู้เกี่ยวกับแกไอ้แม่แล้วผู้ใดท้อแท้พี่กายไอ้ห่วงแค่น้องที่ทุกตกไอ้คนกันคนเดียวเห็นคนตายหอมกันวันเดียวกอดเดียวกอดเดียวกอดเดียวผู้เมืองน้องรักสลาย งานพาไหมเคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งบนเมืองง่ายดอกคูณไอเด็ดเรียกผู้ให้น้องง่ายๆรักมาสลายงานไหมที่นี้น้อ ดาว บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้ยังน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกลายอาจจะมีนั่นก็ พอได้แกกับพี่ฟังน้องพี่ดึงใจไอ้ซ้อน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 ให้นอนให้รันสลายบอกได้กายขาไอ้บ่นานหัวเรื่องชายเขาสอนให้เขาสอน เออละเด้อ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนมากวนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ งานใครไม่ไปด้วยกันไอ้ลืมมันของเขานั่งเหมือนกันดอกของไอ้ให้ผู้ให้น้องปีกายราคาสลายงานไปปีนี้รอ ดาว บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกายไอ้จำอย่างนั้นพวกว่าของว่าได้แกกับพี่ฟังน้องพี่นึกใจไอ้ซ้อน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 ให้นอนให้รันสลายบอกได้กายขาไอ้บ่นานพอเรื่องชายเขาสอนให้เขาสอน ละเด้อ
ฮักแพง วรัญญาพรส่งหน้าที่ต่อให้กับศิลปินสาวน้อยลูกครึ่ง น้องโซเฟียและน้องลำเพลินเพชรบ้านแพง
น้องโซเฟียสวัสดีค่ะ ผู้สาวมักมวนหมู่ส่วนไปใส่กับไปหมอลำบ้านใดจนสอดแจงจางป่าพวกเขาใส่สิ่งผู้บ่าวเนี่ยจนตาค้างกางเกงขาดเขาแต่เสื้อเอวบางมาเอาเสื้อกระเทินสยามบ่อ่อนซ้อนกันเธอ มีบุญมีงานทุกวันต้องมีหมอลำบ้านใดบ่จ้างมันโดดเป็นกรรมเจ้าภาพพิธีใจบ่ใหญ่บ่เกิดเจ้าภาพพิธีใจใหญ่พ่อกะเทินแทนบ่เห็นน้องเอ้ย บ้านสันเพิ่งและอยู่ก่อนจ้า งานบุญบ้านฮอมันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านฮอต้องหมอลำวงใหญ่ประถมระเบียบศิลปินผู้ไทยกับชุดสาวน้อยบอยมีชัยเสียงอีสานรัตนเสียงเลยถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องโซเฟียนำเด้อค่ะ ผู้สาวมากวนหมูส่วนไปใส่ ก็ไปแต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาคู่หน้าท้องน้อยน้อยยังบ่ทันเป็นอยู่บักหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูอยู่ก็อยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งมาจ้า อะโจกโจกโจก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  โจกกับผู้เก่งมาจ้า ขอเสียงคนมักมวนนะคะ งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินผู้ไทยขอบคุณสาวน้อยบอยสิริชัย เสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องโซเฟียเด้อจ้า ผู้สาวมักมวนผู้ชวนไปใส่ก็ไปแต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาคู่หน้าท้องน้อยน้อยหักก็บ่ทันเป็นอยู่บักหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูอยู่ก็อยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจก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  โจกกับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจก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  โจกกับผู้เก่งบ่จ้า ขอบคุณค่ะ
น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ อายุ 12 ปีโลกเคิงฝรั่งแต่ฟังหัวใจเป็นเล่าอ้อยต้อย
ครับผม ส่วนหนูทำไมไม่มีใครทำให้หนูรู้จักเลยลูกหนูชื่ออะไรลูก
น้องลำเพลิน
น้องลำเพลินน้องลำเพลินเป็นลูกใครคะ
ลูกใครก่อน
พ่อโจค่ะ
เฮ้ย ไปบอกว่าลูกพ่อโจพ่อสิหากินได้จี เขาก็ว่าหมอเรามีลูกใส่ตัวไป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 นะแม่มึงน่ะบอกเอ้ย ตาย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  จะได้บอกลูกหมอลำจะได้ลูกพ่อโจนะ
ว้ายังเอาจีบท่านแล้วอยู่ไหมออกมาใหม่เลยออกมาใหม่เลย
ยังไงเฮ้ยเขาจะว่าหมอลำมีลูก พ่อก็หากินเมื่อไหร่ตัวเรามาสกัดเลย
ก็มีดีเนาะเห็นจังไหนสนะ
เฮ้ยเนาะ
อันนี้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วมีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
โอ้ สิเป็นให้ได้ไอ้นั่นฝากไว้นำนะครับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง
ครับ ครับผมมาสวัสดีหนึ่ง
จังพอกันช่วงรับมวยศิลปินเก่าไปใหม่มา
ครับ ยังมี
พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผมฝากทั้งสองน้ำแน่ ครับวันที่31สิงหาเปิดตัว
แม่นครับน้องโซเฟียน้องฮักแพงสิมีวงสองคนเด้
ระบบ จ้ะ น้องลำเพิ่นน้องลำแพนก็สิขึ้นวงสองเพื่อน
คุณแล้ว
รุ่นนั้นมิตรออ
ครับเอาบอกอย่างไรครับพี่น้องครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้ครับกับศิลปินที่ท่านรอคอยอีกหนึ่ง
ครับ